เอาละสิฮือฮาก่อนทีมชาติไทยลงสนามเมื่อบอลไทยดังทั่วโลกหลัง IShowSpeedมาเองใส่เสื้อทีมชาติไทยพร้อมไลฟ์สดกระจายภาพให้เห็นไปทั่วโลก อาเซียนอ้าปากค้างเป็นไปได้อย่างไร พร้อมอัปเดตสถานการณ์ของทีมฟุตบอลทีมชาติไทย ซ้อมแล้วที่สนามมีดิงสเตเดียม เหลือจะเชื่อเจ้าภาพซ้อมไม่ได้ เพราะว่าสนามน้ำท่วมเกิดอะไรขึ้น พร้อมอัปเดตสถานการณ์บทสัมภาษณ์ของอีชิว่าอย่างไรก่อนเจอเวียดนาม และสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับ รวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ พี่น้องบอลไทย เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมเหลือจะเชื่อครับว่ากลายเป็นประเด็นช็อกโลกไปในทันทีครับ กับเรื่องราว story ที่ไทม์ไลน์มันตรงกันนะครับ แล้วมันก็ส่งผลให้ภาพของบอลไทยเนี่ยโด่งดังทั่วโลกทันทีครับ เล่าแบบนี้ก่อนนะครับณตอนนี้เลยครับ มียูทูบเบอร์ชื่อดังระดับโลกนะครับ ในโซเชียลหรือว่าใน YouTube เนี่ย เจ้าตัวมียอดติดตามอยู่ที่ 28.7 ล้านคนนะครับ แล้วเป็นขวัญใจของวัยรุ่นหลายคนนะครับ ขวัญใจผมด้วยผมชอบมาก นั่นก็คือ IShowSpeed ครับ หรือดาเรนเจสันวัตกินจูเนียร์ครับ ซึ่งถือว่าเป็นยูทูบเบอร์สายกีฬาคนหนึ่งก็ว่าได้นะ แต่ว่าเป็นสายกีฬาแบบโอ้โหโคตรเกรียนโคตรมันอะไรเงี้ย แล้วเขาก็จะมีภาพลักษณ์ในการแบบคลั่งไคล้นักกีฬาระดับโลกอย่างคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ แล้วก็ผมว่าทุกคนในโลกนี้รู้จักนะครับ ถ้าใครได้ดู YouTube เนี่ย IShowSpeed ต้องเคยผ่านหูผ่านตานะครับ ล่าสุดเนี่ย เจ้าตัวทำเรื่องราวช็อกวงการนะครับ ด้วยการเดินทางมา live stream สดในประเทศไทย คือมา live stream เฉยๆก็ไม่เท่าไหร่หรอก แต่ว่า IShowSpeed ครับ สวมชุดทีมชาติไทยครับคุณผู้ชม แล้วก็ใส่หมายเลข 7 ด้วยนะครับ ชุดทีมชาติไทยชุดใหม่เนี่ยเขามีเลขอยู่ข้างหน้านะครับ เป็นเลข 7 นะครับ น่าจะอ้างอิงมาจากนักเตะขวัญใจที่เขาชอบอย่างคริสเตียโนโรนัลโดแหละ แล้วก็ได้เห็นเจ้าตัวเนี่ยทำกิจกรรมหลายอย่างนะ คือเห็นยูทูบเบอร์ฝั่งไทยก็คือสไปซ์ด้วยนะครับ ที่ไปแบบเหมือนเป็นไกด์นำทางเลยนะครับ แล้วก็ได้เห็นตัวของสปีดเนี่ยไปทำกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นการขี่ช้าง ขับสามล้อ เรียนมวยไทย <laughs> ผมนั่งดูเนี่ย ตลอดทั้งวันที่อัปเดตเจ้าตัวไปเที่ยวเยอะมากครับ ไปเดินเยาวราชไปหาของกินไปเดินในสถานที่แปลกๆเยอะแยะมากมาย ภาพนี้ เป็นภาพที่สะท้อนถึงห้วงเวลาไทม์ไลน์สำคัญเลย เหมือนเป็นการโปรโมททีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเราเลยนะครับ โดยจากกระแสที่เป็นไวรัลดังในประเทศไทยนะครับ ของยูทูบเบอร์ชื่อดังอย่าง IShowSpeed เนี่ย เรียกได้ว่าทำให้ทั้งอาเซียนตอนนี้อ้าปากค้างเป็นไปได้ยังไงเลยทีเดียวครับ เพราะว่าโห ถ้าจะเห็น IShowSpeed เนี่ย เขาเรียกว่าทำคอนเทนต์ คือเขาชอบทำคอนเทนต์ประมาณนี้อยู่แล้วนะ ไปประเทศไหนก็จะแบบไปลุยไปตะลุยแบบเนี้ย แต่ถือว่า ผมชอบอย่างหนึ่งคือเขามาในห้วงเวลาไทม์ไลน์ที่มันเป๊ะมากเลย คือมาวันนี้แล้วพรุ่งนี้บอลไทยเตะ มันเป็นกระแสมากๆ เพราะว่าในห้วงเวลาไทม์ไลน์นะปัจจุบันนี้ต้องยอมรับอยู่หนึ่งข้อครับคุณผู้ชมว่า วงการฟุตบอลอาเซียนของเราเนี่ยโคตรเดือดสุดๆเลยทีเดียวครับนะล่าสุดเนี่ยมีการอัปเดตในเรื่องของ มูลค่าทีมชาติในเอเชียออกมาครับ น่าสนใจมากๆครับ ผมขอไล่เรียง top 1ก่อน ญี่ปุ่นนะครับ ตามคาดเลย อันดับ 2 เกาหลีใต้ครับ อันดับ 3 ก็คืออิหร่าน อันดับ 4 คือออสเตรเลีย อันดับที่ 5 ครับ UAE นะครับ อันดับที่ 6 เป็นอุซเบกิสถาน อันดับ 7 เป็นซาอุดิอาระเบีย อันดับ 8 เป็นกาตาร์ซึ่งที่มาแบบแปลกประหลาดเขาสุดๆ ก็คืออินโดนีเซียครับ พุ่งทะยานมูลค่านักเตะขึ้นมาเป็น 16.73 ล้านยูโร ก็ต้องบอกกันแบบนี้นะครับว่าเป็นมูลค่าส่วนใหญ่ที่ไม่ใช่นักเตะในประเทศตัวเองนะฮะ <laughs> ไม่ใช่นักเตะในประเทศตัวเองครับ เป็นกลุ่มผู้เล่นโอนสัญชาติพม่ากว่านะ อันดับ 10 ก็คือจอร์แดน อันดับ 11 เนี่ยเป็นอิรักนะครับ มา top 20 นะ อันดับ 12 เป็นจีน อันดับ 13 เป็นบาเรนนะครับ อันดับ 14 ซีเรีย อันดับ 15 ปาเลสไตน์ครับ อันดับ 16 โอมานครับ อันดับ 17 เป็นเวียดนาม อันดับ 18 เป็นอินเดียนะครับ อันดับ 19 คือไทยเรา และอันดับ 20 คือมาเลเซีย หลายคนอาจประหลาดใจว่าทำไมทีมชาติไทยเนี่ยมูลค่าถึงหล่นลงไปอยู่อันดับ 19 ก็คือหลักๆนะครับ คราวนี้ทีมชาติไทยของเรานับเฉพาะงวดนี้นะสำหรับมูลค่าเนี่ยเราเรียกนักเตะดาวรุ่งเข้ามาสู่ทีมแล้วก็ทดลองตัวใหม่เยอะนะครับ มูลค่าก็อาจจะหายไปหลายคนเลยตัวท็อปๆเลยอย่างชนาธิปอย่าง สุภชัยอย่างสุภโชคไม่ได้อยู่เนี่ยก็หายไปหลายล้านอยู่พอสมควรนะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ยืนยันออกมา แต่ตัวเลขมูลค่าทีมชาติเนี่ยถ้ามองจากจุดนี้ผมว่าไม่แปลกนะครับ แต่ที่แปลกก็คือมีอินโดนีเซียเข้ามาแหละ แต่อย่างไรก็ตามครับ ต่อให้มีมูลค่ามากขนาดไหนนะครับ หรือทำอย่างไรเองเนี่ยนะตอนนี้ก็ต้องบอกเลยว่าบอลไทยของเราดังสุดๆ จากกระแสของ IShowSpeed ครับ เพราะก็ต้องบอกเล่ากันแบบนี้ครับ ณ ปัจจุบันทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเรายังคงเก็บตัวฝึกซ้อมนะครับ เพื่อที่จะลงแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องนัดพิเศษที่ประเทศเวียดนาม โดยโปรแกรมจะเจอกับเวียดนามในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ย มีรายงานออกมานะครับว่าทีมชาติไทยของเราในการฝึกซ้อมเนี่ยนะครับเน้นในเรื่องของรายละเอียดทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับนะครับรวมถึงลูกตั้งเตะด้วย ประเด็นสำคัญผมชอบครับวันนี้ผู้สื่อข่าวของทางสมาคมเนี่ย มีการสัมภาษณ์เปิดใจนะครับนักเตะลูกครึ่งอย่างโจนาธานเข็มดี เขาบอกว่าผมคิดว่าที่ผ่านมาเราซ้อมกันได้ดีและพยายามทำตามแท็กติกตอนนี้ทุกคนมีความมั่นใจและเชื่อว่าทีมชาติไทยของเราเป็นทีมที่ดีสำหรับเกมนี้เป้าหมายของเราคือเอาชนะให้ได้และพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อให้แฟนบอลชาวไทยมีความสุขกับผลการแข่งขันในวันพรุ่งนี้อยากขอบคุณแฟนบอลที่ให้กำลังใจตัวเขาและก็ทีมชาติมาโดยตลอดหวังวันพรุ่งนี้เราจะเก็บชัยชนะได้นี่คือบทสัมภาษณ์ล่าสุดของโจนาธานเข็มดีครับคุณผู้ชมสิ่งที่น่าจับตามองเนี่ยยังมีประเด็นเรื่องของงานแถลงข่าวด้วยนะครับค่อนข้างดุเดือดพอสมควรครับฝั่งไทยเราก็มีอาจารย์มาซาทาดะอิชิอินะครับเข้าร่วมงานแถลงข่าวพร้อมกับเอเลสดอเลาะ รองกัปตันทีมชาติไทยอิชิกล่าวว่าหลังจากที่เราเนี่ยไม่ได้แข่งขันกับรัสเซียทำให้เรามีเวลาในการซ้อมจากเมื่อวานเพิ่มขึ้นก็น่าจะเป็นการเตรียมพร้อมที่ดีและพร้อมที่จะเจอกับเวียดนามในพรุ่งนี้อิชิยังเน้นย้ำว่าไม่ได้โฟกัสที่เรื่องสนามนะครับเพราะมองว่าการเล่นในทีมชาติมีเวลาซ้อมน้อยเมื่อไม่ได้เจอกับรัสเซียทำให้เวลาซ้อมเพิ่มขึ้นก็ถือเป็นเรื่องดีสำหรับเรา เขาบอกว่าผมเนี่ยได้ดูการเล่นของเวียดนามในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรวมถึงเกมกับรัสเซียมีการแก้ไขเกมรับดีขึ้นเกมรุกมีความรวดเร็วใช้นักเตะในการเติมเกมรุกมากถ้าพูดถึงตัวนักเตะก็มีนักเตะเวียดนามหลายคนที่มีศักยภาพดีเราต้องไม่ปล่อยให้พวกเขาได้เล่นง่ายๆนะครับเช่นเดียวกับเอเลียสดอเลาะรองกัปตันทีมชาติไทยของเราก็บอกว่านักเตะในทีมชาติไทยหลายคนเสียดายที่ไม่ได้เจอกับรัสเซียส่วนการเจอกับเวียดนามพวกเขาเป็นทีมที่ดีเป็นทีมที่แกร่งในอาเซียนส่วนตัวกับทีมก็โฟกัสผลงานการแข่งขันพยายามทำเต็มที่ตั้งเป้าว่าจะเอาชนะให้ได้แล้วเตรียมพร้อมสำหรับโอกาสต่อไปนะครับ โดยสิ่งที่ต้องยอมรับและก็น่าจับตามองสำหรับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเราในครั้งนี้ก็คือ มี story เรื่องราวที่น่าสนใจก็คือการที่นักเตะไทยของเราในตำแหน่งกองหน้านะโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นนักเตะ gen ใหม่ล้วนๆเลยนะครับไล่ตั้งแต่สุพนัทเหมือนตาธีรศักดิ์เผยพิมายพาทิตกุปตาสั้นและก็กรวิทยสานั่นเองครับ โดยอัปเดตรายงานล่าสุดเหลือจะเชื่อครับอันนี้เป็นข่าวจากฝั่งเวียดนามที่มีรายงานว่าทีมฟุตบอลทีมชาติเวียดนามตัดสินใจ งดลงฝึกซ้อมที่สนามมีดิง กีฬาแห่งชาตินะครับเนื่องจากมีน้ำท่วมหนักหน้าสนามแข่งและต้องกลับไปซ้อมที่โรงแรมที่พักแทนนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ภาคสนามเละเกินไปกว่านี้นั่นเองนะครับพร้อมกับมีข้อมูลอัปเดตอย่างชัดเจนครับคุณผู้ชมว่า ก่อนเกมที่เวียดนามจะเจอกับไทยเนี่ยจะมีการยืนไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์พายุไต้ฝุ่นยางิก่อนเกมการแข่งขันอีกด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนอกจากนี้อีกเคสหนึ่งที่เป็นกรณีน่าสนใจก็คือเวียดนามนะปัจจุบันเนี่ยพวกเขาใช้กุนซือชาวเกาหลีใต้นะครับคิมซังซิกซึ่งก็เพิ่งจะเข้ามารับงานต่อจากพ่อมดขาวฟิลิปทุยซิเย่นะครับเจ้าตัวเผยที่น่าสนใจและผมชอบมากๆนะครับนะเขาบอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างเวียดนามกับไทยเนี่ยก็เหมือนกับเกาหลีใต้และญี่ปุ่นมาเป็นการแข่งขันในภูมิภาคผมบอกแค่ว่าต้องทำให้ดีที่สุดสำหรับเกมวันพรุ่งนี้ก็เป็นการส่งสัญญาณมาเหมือนกันนะว่า ก็โคตรเอาด้วยกันทั้งคู่นะครับไม่ว่าจะเป็นอิชินะเองในฐานะกุนซือทีมชาติไทยแล้วก็บรรดานักเตะไทยของเราก็พร้อมอย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมย้ำกันอีกรอบนะครับสำหรับเกมที่ทีมชาติไทยจะเจอกับเวียดนามเนี่ยจะแข่งขันในวันที่10กันยายนนะครับเวลา 20 นาฬิกาติดตามและเป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยของเราได้เลยนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ